สาวสาวโอ้ลืมลืมใส่ลูกอีกแล้ว <laughs> มามามาลูกสาว เดี๋ยวแม่ซ้อนตำปัดหมูสะตอยไอ้ไอ้แล่ <laughs> ทำหายนิดเดียว มีหมู มีลูกสะตอตีแกะเปลือกแล้วแล้วก็มีมะกรูดใบมะกรูดอันใบฟอยก็แค่นี้ค่ะของตีเตรียมก็คือใช้เครื่องแกง ใส่เครื่องแกงเลยค่ะ ปัดเครื่องแกงให้หอมเลยค่ะ ใส่หมูเลย สะตอสุกเราก็ใส่ใบมะกรูด ทำไม้นะคะทุกคนก็ทำได้ค่ะ ที่ทำคั่วกลิ้งนะคะเครื่องแกงใส่ไปเลยค่ะปัดเครื่องแกงไอ้อ้อม แล้วก็ใส่หมูไปเลยค่ะ ใส่ใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ เครื่องแกงตรังแม่เอ๊ยไก่ตำก็อร่อยคนกินก็อร่อย ตำง่ายสะดวก